กราบสบายดีปงฝ่ายมดทุกคนวันนี้มาอยู่กับสองเอ็มสิบเก้าเช่นเคยคน ที่เอ็มหายหน้าหายตาไปนานเพราะว่าคอยบ่สบายคนผมไม่ได้สบาย ปวดหัวเจ็บคอแต่ตอนนี้ก็ลงไปหาซื้อข้าว แล้วก็ทำคลิปไปด้วยเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยเด้อ เงินหกสิบบาท ไปเบิ่งว่าจะซื้อข้าว ได้กี่ห่อไปเบิ่งพร้อมกันเลยเด้อ พี่ครับมีข้าวขายไหม ข้าวสุกแล้วครับ
เขาสุกแล้ว ไง เจ๊
ข้าวเหนียวมีเปล่า
ข้าวเหนียวไม่มีไม่เอาข้าวหอมมะลิเหรอข้าวพวกข้าวหุงอะนะ
ไม่ ใช่
โน่นร้านเจ๊เขามีขาย
เดี๋ยวจะไปทำกับ ยาย ยายมีข้าวขายทุกคน มีข้าวเหนียวไหม
ข้าวมีเท่าไหร่
ข้าวเหนียวมีไหมแม่
ข้าวเหนียวเหรอข้าวเหนียวข้าวเหนียวสุกปะ
ใช่ ใช่
ให้ลองเดี๋ยวดู
ยายยังตามเข้าไปมึง นี่จะเป็นร้านยาย ผมก็เช่าห้องยายนี่แหละทุกคน
เก็บไปแล้วไม่มีแล้ว
หมดแล้วเหรอ
อ๋อเนี่ย ที่ข้าวเหนียวข้าวเจ้าอะเนี่ย
พระเจ้า
มีแต่ข้าวเจ้าเหรอเปล่า ข้าวเหนียวเขาเก็บไปแล้ว
แล้วที่นี้เขาเขาขายกับข้าวที่ไหน
แล้วยายก็ไปซื้อร้านนู้น ใส่ไม่ได้ร้านส้มตำติดกับร้านทำผมอ่ะ ติดกับร้านตัดผมอ่ะ
ร้านนู่นเหรอ ขอบคุณนะครับ
ปิดไปแล้ว
ขอบคุณนะครับยาย
ต้องไปซื้อร้านที่ฝั่งข้างถนนว่าติดกับร้านตัดผมมันมีร้านส้มตำอยู่
โอเคครับจะเดินไปครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ ยายบอกว่าข้าวเหนียวไม่มีทุกคนตอนนี้ก็ ต้องเดินไปอีกไปหาซื้อข้าวติดที่ร้านตัดผมทุกคน ตอนนี้ก็เดิน เดินไปก็ต้องดูรถนะครับทุกคนเพราะว่าเมืองไทยรถเยอะทุกคนเลย รถเยอะมากเลยตอนเช้าทุกคนต้อง ถ้าเดินไม่ดูเนี่ยอาจจะโดนรถชนก็ได้ทุกคน ต้องเดินไปอีกสักพักทุกคน นี่เป็นร้านตัดผมทุกคน นี่ร้านกับข้าวทุกคนต้อง ผ่านถนนไปต้องรอรถ หยุดวิ่งจึงจะเดินเข้าทุกคนเลย ตอนนี้รถวิ่งเยอะเลยทุกคน สบายดีทุกคนตอนนี้ก็มาถึงที่ร้านกับข้าวเป็นที่เรียบร้อย นี่ ทำกับข้าว ที่มีข้าวเหนียวไหม มีเหรอ ห่อสิบบาทเอาสองห่อ ซื้อข้าวเหนียวไป สองถุงทุกคนที่ยี่สิบ เพื่อที่จะเอาข้าวมาให้ ตอนนี้ก็ จ่ายเงินไปทุกคนยี่สิบบาท นี่ถุงละเท่าไหร่พี่หกสิบหกสิบบาท ที่ปลาดุกเนี่ยขายยังไงปลาดุกย่าง
น้องบ่อยากให้อายไปพ่อละสาวน้อยนอผู้ไทยอีสานไกล
ตัวสี่สิบเหรอ เอาตัวหนึ่งครับพี่
บ่แพ้แต่ใจนางนั้นชื่นชม ดอกแด้พี่ชายเออ
ตอนนี้ก็ซื้อ
อยากได้ละเอาไว้ สองกระจังแม่นกา
เอาปลาดุก
เข้าวอนอยากสอนเสื้อขนำเด็กผมโตเพกลางเออ
ร้านอาหารอร่อยอร่อย ขอบคุณครับ ตอนนี้ผมก็ซื้อกับข้าวเสร็จเป็นเรียบร้อยทุกคน ข้าวเหนียวสองห่อแล้วก็ปลาดุกย่างนะครับทุกคน ตอนนี้ก็จะดูรถแล้วก็เดินกลับห้องทุกคนนะ รถไม่มีต้องวิ่งทุกคน ผมข้ามถนนเป็นเรียบร้อยทุกคน หลังจากที่ผมซื้อกับข้าวเสร็จเป็นเรียบร้อยทุกคนตอนนี้ก็ เดินกลับ เดินกลับห้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะแยะนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อน อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อผมเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเด้อครับ ไปเจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบาย